สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share นะคะ วันนี้จะพามารีวิว ไก่ทอดสไตล์เกาหลีค่ะ แบบนี้ค่ะสำเร็จรูปมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะสามารถทอดแล้วก็เอาเข้าเตาอบ หรือว่าเราจะเอาเข้า อะไรนะคะ เตา เครื่องทอด ไร้น้ำมันนะคะ อันนี้ก็เอาใส่ได้ค่ะ ง่ายๆ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดข้างในให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี ไก่มาให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มี ซอสเป็น ซอสหวานหวานและมีรสชาติหวานแล้วก็เผ็ดค่ะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้จะทอดนะคะ จะลองทอดดู เคยกินแต่แบบว่าเอาเข้าเครื่องทอดไร้น้ำมันค่ะ วันนี้จะมาทอดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เทน้ำมันใส่ไปเลยค่ะ พอแล้วค่ะ รอให้น้ำมัน เดือด น้ำมันร้อนแล้วเราก็ จะใส่ลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินเหลืองน่ากินมากเลยค่ะ เอาออกเลย จะได้ใส่ชุดต่อไปลงไป เหลืองน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เอากระดาษทิชชู่รองด้วยเพราะว่า มันจะได้ซับน้ำมันค่ะ ตอนนี้ก็ทอดสุกเสร็จแล้วจ้า ตักขึ้นเลยค่ะ หอม มากเลยค่ะ จะกินแค่ไก่เฉยๆหรือว่าราดน้ำจิ้มด้วยก็ อร่อยนะคะ อร่อยคนละ เสร็จแล้วค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะชิมแบบว่า ไก่เฉยๆก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันมีข้าวด้วยค่ะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ รสชาติก็จะออกไปคล้ายๆกับ ข้าวเหนียวดำเราอยู่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะวันนี้ อร่อยไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราจะ ราด ซอสลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ก็คลุกไปค่ะ ก็จะเป็น ไก่ ทอดราดซอสสไตล์เกาหลีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตาน่ากินไหมคะ ชิมกันเลย บอกรสชาตินะคะ ซอสก็จะออกหวานๆเผ็ดนิดหน่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ จะกินเป็นอาหารว่างหรือว่ากินกับข้าว ก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้มีราโมเนะมาด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ตอนเปิด ราโมเนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคลิปนี้นะคะ นี่ก็จะมี กุญแจตรงเนี้ยเปิด นี่ค่ะ แล้วก็กดลงไป นี่ค่ะ สดชื่น โอเคค่ะ วันนี้ก็พามารีวิว ไก่ทอดราดซอสสไตล์เกาหลีค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ และฝากติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ Noy Ma Share ค่ะ ชื่อเดียวกันกับชื่อ YouTube เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ Noy Ma Share ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะ กดเลยได้นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ